อืม เต็มหน้าจอ เยอะแยะไปหมดเลย ไปไหนกันดี ตรงนั้นมีแสงฟ้าๆด้วย เอฟเฟกต์สวยงาม สะท้อนมาจากตรงไหนไม่รู้ นี่ก็ อู้ กระตุกเล็กน้อย ไม่ได้เปิดกราฟิกสุดนะเนี่ย คือ ไม่งั้น เครื่องจะระเบิดเอาได้ ตอนนี้นึกอะไรไม่ออกเลย เพราะงั้น ไปบินวนดูรอบๆกันก่อนฟื้นความจำ หลังจากผ่านไปหนึ่งตื่น วางอะไรไว้รอบๆบ้าง ตรงนั้นคือยูเรเนียม เราอยู่ใกล้ยูเรเนียมมาก ทีนี้ ทบทวนกัน เรากำลังจะไปตั้ง substation ไว้ที่ไหนสักแห่งสำหรับเติมแก๊ส เพราะงั้นแล้ว เป้าหมาย <laughs> เป้าหมายของเราในวันนี้คือน้ำแข็งครับ เอ็ม เอส ไอ ได้ตำแหน่งแล้วล่ะครับ ไม่ลังเลไม่คิดมากก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ ล็อกยานทุกลำเข้ากับยานแม่แล้วเรียบร้อย เราก็ส่งยานแม่ไปประจำการที่ ที่ตำแหน่งที่เราจะตั้งสถานีขุดเจาะน้ำแข็งมาเติมแก๊สกัน ไป เฮ้ย ค่า P gravity มันไม่ศูนย์ ทำไมล่ะ เปิดเบรกกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ตั้งชื่อผิดงั้นเหรอ โอ้ กลับขึ้นมาก่อน ค่า P ไม่ศูนย์ ตั้งผิดแล้วตั้ง ตั้งชื่อผิดนี่หว่า อันนี้สีแดง ค่า P gravity ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตั้งลำใหม่เลย ตั้งลำใหม่เลย บินไปตั้งหลักกันตรงยูเรเนียม ไป airlock อัตโนมัติทำงานได้อย่างดี ต่อมาอย่างคุ้ม ตั้งทิศไปด้านข้าง ปิด damp เปิดหัวไอพ่น เร่งเครื่อง เร่งไปเอา สามสิบ แล้วก็รอ ระหว่างนี้เนี่ยมนุษย์ถ้ำลงจากเก้าอี้ได้ไหมได้ แต่ damp ต้องเปิด auto ไม่งั้นจะโดนลำไส้ยานชนออกคอหักไหนลองปิดสิ ก็ ก็ปิดได้แฮะ ว้าว สตาร์ เหน็บ เหน็บแบบอย่างเข้า ตรงนี้ก็วางโมดูลรีโมทกับ เอ ไอ ทิ้งไว้ตัวหนึ่งเผื่อฉุกเฉิน มนุษย์ถ้ำอยากสนอยากรู้ว่าถ้าออกห่างยานประมาณไหนแล้ว auto damp จะหลุด คือยังไม่หลุด เราไปด้านหน้ายาน แล้วก็บินถอยห่างไปหน่อยนึง auto damp ไม่หลุด ไม่หลุด ถ้าหัน cursor ไม่หลุด ไม่หลุด auto damp ก็ยังไม่หลุด หลุดแล้ว auto damp หลุดแล้ว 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 auto damp ก็ไม่ทำงาน ไม่ชน ชนแล้ว มนุษย์ถ้ำจะชนแล้ว เกือบ เกือบจะชนแล้ว โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ เฮลโล ซ่อมตัวเองโลดแล้ว จะเก็บกระเป๋ายังไงเลยเนี่ย กระเป๋าเขา auto damp ด้วยไหม หรือว่าลอยไปแล้วไม่รู้
Energy low.
กระเป๋ายังอยู่ไหม ยังอยู่ ยังถูกเหน็บอยู่ที่เสา ลอย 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 auto damp เปิด auto damp โอเค โอเค save <laughs> แบบ ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว โอเค บินกลับเข้าไปในยานดีๆ อืม ดังออกเลย จะอยู่ในยานสงบสงบจนกว่าจะถึงที่หมาย อีกหกกิโล เข้าใจเลยว่าทำไมถึงจำเป็นต้องตกแต่ง interior ภายในยานให้แบบว่ามีความ cozy เพื่อจะได้แบบระหว่างบินไปบินมามีอะไรบันเทิงเล่น อีกห้ากิโล เหมือนจะมี asteroid ที่ spawn ใหม่ขึ้นมาด้วย ตรงนั้น ตรงนั้น และตรงนั้น ไม่มีอะไรบินตามมานะ ว้าว แสงอาทิตย์เป็นใจ เหล่า asteroid ปรากฏขึ้นมาในวิสัยทัศน์ สองกิโล โฟร์ เค สี่สิบ นิ้ว up นี้น่าจะให้ความรู้สึกเหมือนไปทัวร์อวกาศจริงๆเลยนะมั้งเนี่ย โอเค เปิด damp brake ด้วยลักษณะนิสัยของมนุษย์พอออกมาจากประตูปุ๊บ เราแบบกด spacebar เลยแล้วก็หัวโหม่งป้าบคอหัก <laughs> อ่ะ map ตำแหน่งกัน มี asteroid ใหม่ spawn ขึ้นมาตรงนั้นกับตรงนั้นด้วย จะมียูเรเนียมให้ เอ้ย จะมีแพลทินัมให้เราไหมนะก็ไม่รู้ กำลังอยู่ระหว่าง map ตำแหน่งก้อนน้ำแข็งที่จะไปตั้ง station มีสองอัน ไอซ์ แล้วก็คือตำแหน่งที่มี mag กับ iron เราตั้งเป็นสี สีแสบๆเลยจะได้เห็นชัดหน่อย โอเค มีทางนี้ ที่ระยะ สิบ กิโล และทางนี้ที่ระยะ สิบห้า กิโล แน่นอนครับว่าเราจะเลือกตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดคือ สิบ กิโลทางนี้ครับ เราเลือกตำแหน่งได้ชัดเจนแล้วว่าจะไปเติมแก๊สที่ไหนคือตรงนั้นครับที่ สิบ กิโล กลับเข้าไปในยาน เดินทางต่อกันอีกสิบกิโล ตำแหน่งสิบกิโลอยู่ทางซ้ายบน เลื่อนออดออดออดค่อยค่อยหันเอื่อยเอื่อยเรื่อยเรื่อย อ่า ได้ตำแหน่งแล้ว หันเฉียวเฉียวนิดนึง แล้วก็เปิดเครื่องโก้ปิดแดมด้วย พอเราได้ออกห่างจากดวงดาวมาเรื่อยๆ ก็แอบรู้สึก เคว้งเคว้งเวงเวงนิดนึงจริงๆเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มเข้าใกล้ในระยะ หนึ่งกิโล เปิดเบรก ลงไปดูรอบๆกัน มีเสียงติ๊ดตึ๊ดติ๊ดตึ๊ดอะไรสักอย่างด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไร พิมพ์ จี พี เอส ติดไว้ก่อนว่า เอาตรงนี้ จี พี เอส พิน point น่า สวยโคตร ได้ที่จอดยานวิวสวยๆแล้วหนึ่ง พอเรา หันทิศหันทางดีๆ เราก็เหมือนกับได้ตำแหน่งกลางวันกลางคืนมาด้วยเลย เอ๊ะ Medical Shuttle พวกยานแบบนี้เนี่ยเข้าไปใกล้ปุ๊บเนี่ยเขายิงสวนกลับมาเสมอเลย เอาชิ้นส่วนมาเริ่มตั้งสถานีกันเลยดีกว่า ลายลายตาสุดๆ ฮึบฮึบฮึบ วินาทีประวัติศาสตร์ นักบินอวกาศที่ต้องเอาธงไปปักบน พระจันทร์ มนุษย์ถ้ำเอาก้อนเหล็กลงไปปักบนอื้ออวกาศ จึง ปักแล้วหนึ่งปะยาวลาก ตอนนี้ลากมาไม่รู้แล้วว่ากี่บล็อก แต่ลากไปก่อนก็แล้วกัน จากที่เคยรู้สึกว่า บล็อกบล็อกลา <laughs> จากที่เคยรู้สึกว่าบล็อกลาดกริดเขาใหญ่ๆเนี่ย พอมาต่อบนอวกาศแล้วเรารู้สึกว่า เขาเล็กไปเลยนะ พอวางกริดแล้วรู้สึกว่า เรากะขนาดเขาง่ายขึ้นเยอะเลย เช่นเคยครับ เริ่มจาก Layout พอได้พูดคำว่า Layout บ่อยๆ แล้วเริ่มรู้สึกหิวขนมมันฝรั่งทอดกรอบบางอย่าง ว้าวเลย เฮ้ย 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 ถ้าเป็นบนพื้นโลกเรากดผิดแบบนี้มันก็ร่วงลงไปแล้วเนาะแบบ พออยู่บนอวกาศเราต่อบล็อกได้แบบสนุกขึ้นเยอะเลย คือมันไม่ร่วงลงไป อ๋อ ถ้า ความรู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่าสามารถต่อยานใหญ่ขึ้นได้ชิวๆเลยนะเนี่ย ไม่ต้องกังวลว่าแบบบล็อกจะร่วงบึ้มบั้ม เหมือนตอนต่อบล็อกบนพื้นโลก
Meteor storm inbound.
มี Meteor Storm ช่างช่างมันแล้วกันเนาะ โดนบ้างไม่โดนบ้าง ถ้าโดนก็เพื่อนๆได้ชมช็อตเด็ดกันแล้วกันเนาะ อืมโอ้โหไกลยังไม่ถึง เสียงได้ยินเสียงปุกปักปุกปักลั่นออกมา อ่า รอบแล้ว ไม่รู้ว่าต่อไปกี่บล็อก ว้าว นั่น meteor มันพุ่งไปทางโน้น ไม่โดนเนาะ ไม่โดน โอเค ไม่โดน โอเค เราต่อมาจนเชื่อมกับเจ้าลูกเล็กที่อยู่ด้านหลัง แล้วพอสะ พอ พอต่อลาก grid block มาเชื่อมกันเนี่ยทำให้แยกแยะระยะห่างได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เข้าใจแล้ว โอเค layout ตรงนี้ลงมาอีกหน่อย ขอประมาณนี้ น่า เชื่อมแล้ว มันเชื่อมต่อกันแล้ว ว้าว เฉียดหัวไปนิดเดียว เฉียดหัวไปนิดเดียว
Energy low.
Energy low บล็อกที่เราต่อเนี่ย ไม่ orientation แม่นเป๊ะ มนุษย์คู่กับความไม่สมบูรณ์แบบเล็กน้อย ไม่เป็นไร กำลังดี โอเค ไปต่อ โอ้โห เต็มจอ ลายพร้อย หัวยานอยู่ไหนล่ะเนี่ย หัวยานอยู่ทางนู้นสิ หา cockpit ยานไม่เจอ นำยานขึ้นไปจอดเทียบกับโครงสร้าง layout ที่วางเรียงเอาไว้ ค่อยๆบิน ค่อยๆบิน ช้าๆ ทีละหนึ่งทิศเท่านั้น อ๋อ ถ้าจะเอาแม่นเป๊ะเนี่ย ก็คือแบบใช้ยานสักลำ เอียงองศาให้ดีๆ แล้วก็ต่อบล็อก ต่อบล็อกจากตัวยานเข้ามาเชื่อมกับ asteroid ก็จะแม่นกว่า โอ้ เพิ่งนึกได้ ล็อกไว้แล้วอีกหนึ่งทิศ layout โครงหน้าตา ช่วยให้สับสนเรื่องทิศทางน้อยลง พวกตรง ตรงนี้คือกลุ่มดาวที่สำรวจแล้ว พวกส่วนใหญ่ที่สำรวจแล้วเนี่ยก็คือโซนทางทิศตะวันออกกับเหนือ คือโซนที่บินวนไปทั่วแล้ว ส่วนทิศโซนของทิศอื่นคือโซนที่ยังไม่ได้บินดู เริ่ม decoration เอาป้ายตัวอักษรติดเพื่อช่วยลดการสับสนของทิศทาง E W ตัว N โอ้โห กลายเป็นตัว Z เลย หมุน หมุน พอเชื่อมเขาจนเสร็จ เขาก็มีสีขึ้นมาเอง โอเค มีป้ายบอกทิศไว้เล็กๆ ทีนี้ก็ปิดความสับสนอลหม่านบนหน้าจอ สบายตาขึ้นเยอะ เราได้แพลตฟอร์มคร่าวๆมาแล้วครับ ถึงตอนนี้ผมก็ไม่ต้องมาหลงทิศหลงทางอ้วกแตกอ้วกแตนในอวกาศต่อไป รู้ทิศรู้ทางแล้ว เรียบร้อย จัดตำแหน่งใหม่แล้วอ่าฮะดูว่าเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะเลย คือแบบเราลอยอยู่เหนือพื้นโลก เรียกว่าพื้นโลกก็กระไรอยู่ตอนนี้ โลกกลายเป็นลูกกลมๆไปแล้ว ลงไป recheck ให้สมองได้ map position อีกนิดนึง อ๋อ ออกประตูยานมาเริ่มเห็นจะงอยแพลตฟอร์มคร่าวๆแล้ว โอเค work work ขึ้นเยอะ ถึงตอนนี้ พักก่อนสักครู่ กลับไปพักในตัวยาน ว้าว หันไปเจอแบบว่าดาวสวยๆอยู่พอดีเลย ไปตั้งตัวเชื่อมยึดยานแม่เข้ากับตัวอื้ออวกาศก่อน จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะเผลอทำยานแม่หลุดลอยปลิวละลิ้วหายไปตอนไหนเข้า เพราะว่าอยู่ในอวกาศเนี้ย ถ้าสะกิด สะกิดจนเกิด velocity ขึ้นนิดนึงเนี่ย มันก็จะลอยไปยาวๆแบบไม่มีจุดสิ้นสุดเลยนั่นเอง เพราะงั้นแล้ว จึงจะต้อง connect ยานเข้ากับ อื้ออุกกาบาตที่มันไม่ลอยไปไหนเอาไว้ซะก่อน แถวนี้ได้แล้ว แล้วก็ connector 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 โอ้นิดยาวๆ นิดเยอะๆไปเลย ไม่นิดหรอก เราเรียกว่า เอ่อ ถ้า คำว่านิดเนี่ย ถ้ามัน ถ้าไม่ใช่นิดหน่อย เป็นอะไร นิดเยอะ นิดไม่หน่อย นิดมาก นิดไม นิดอีกหน่อย ดวงดาวเป็นนิด อุกกาบาตก้อนนี้ เป็นประ เป็นนิด <laughs> ไปโน่นแล้ว เอา เรียบร้อย ชืบ ล็อก โอเค ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าตัวยานจะ หลุดลอยไปไหน โอ้ ปิด ปิดแก๊ส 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 คือ ปึ๊บ อืม เคลียร์ ต่อไปก็มา อัดอั้นตันใจมานาน ผมจะ สร้าง ยาน จับโดรนครับ ยานจับโดรน เพราะว่า เราหาแพลทินัมไม่ได้ แล้วเราอยากได้ไอรอนสเตอร์ทัตเตอร์ทำไง แล้วก็ต้องไปไล่จับ ไล่จับจากโดรนแถวๆนี้เอา ว่าไปโลดลุยเริ่มสร้างเลยอย่างด่วน ยานยังไม่ทันพร้อมเปิดตัวก็มีอะไรแปลกๆปรากฏตัวขึ้นมาด้วย ดูสิ Pirate Scout Drone คือมีสัญญาณขึ้นมาตรงนี้ด้วย เขาเข้ามาใกล้ไหม เขาแค่สเกลเฉยๆ เรายังยังผมยังไม่หันไปให้เห็นยานยังไม่เปิดตัว แค่รู้สึกตื่นเต้นกับไอ้นั่นเฉยๆ เปลี่ยนแผนติดอาวุธเต็มลำแล้วก็มีสัญญาณ <laughs> เรียกเขาว่าอะไรดี โผล่มาพอดีเลย มาเป็นเป้าทดสอบยานที่อัปเกรดมาเต็มซะดีๆ สี่กิโล เป้าหมายรอบนี้ของเราคือแคปยานครับ ยังคงเป็นแคปยานจับยานให้ได้ ให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด มี มีแสงแวบๆด้วย ปกติยานพวกนี้คือเมื่อเข้าไปใกล้เกินระยะหนึ่งเขาจะยิงตอบโต้กลับมาทันที แต่ระยะการตอบโต้ของเราและเขานั้นควรจะเท่ากัน แต่ยานลำนี้ดู ดูเขา ดูเขาไม่ยิงเลย ถ้าเขา น่ะ เห็นอะไร เริ่มแล้วครับ เริ่มยิงแล้วมา ยานเขายิงยานเราก็ยิงเหมือนกันครับ ตึมตั้มตึมตั้ม หรือยานเรายิงเขาฝ่ายเดียวก็ไม่รู้ ออฟก่อน เออ เหมือนกลายเป็นเรายิงเขาฝ่ายเดียวซะแล้ว ยานลำนี้เขาไม่ยิงสอบตอบโต้เรากลับมา ถ้างั้นเราก็เข้าไปตึ๊บ ก็ เข้าไปจิ้ม จิ้ม จิ้มแค่ทีเดียว แตะยานเขาแค่ทีเดียวก็จะสามารถ cap ได้ ฮืสกรืบ เรียบร้อยครับ จับยานได้แล้ว mission เหมือนจะ complete เราลงไปดูกันก่อนดีกว่า นี่คือหน้าตาของยานเราครับ mission success แล้ว โชว์หน้าตายานได้นิดนึง โอ้โห โดนเขาลำ ลำ ลำไม่เล็กนะเนี่ย แล้วก็ อ้าว โถ เรา เอาใหม่อีกรอบดีไหมนะ เพราะว่าดูยานลำนี้เขา เขาไม่ได้ยิงตอบโต้เราเลย แล้วก็มีสิ่งที่เราต้องการด้วยครับ นี่เลย สิ่งที่เราต้องการครับ Sci-fi Ion Thruster เจ้าสิ่งนี้มี Thrust Comp ถึง แปดสิบ อัน โอ้ แล้ว turret เราก็ยิง Thrust Comp เขาอีกข้างเละทุ่มเทไปแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวผมโหลด save แล้วเข้ามา cap เขามา เขาเยินมาอยู่แล้ว เราไม่แน่ใจว่าสภาพนี้คือ ใช่ สภาพยังดีอยู่ ฝั่งนั้นยังไม่ระเบิด ฝั่งนั้นยังไม่ถูกเรายิง โอเค ผมจะเข้าไปแล้วก็เทียบข้าง สะกิดเล็กน้อย ปึ๊บ เรียบร้อยครับ จับยานได้ชิวๆ เอาล่ะ เราให้ความเร่งกลายเป็นศูนย์ หยุดสนิทก่อน mission แรกของยาน Capture มนุษย์ถ้ำจับยานอวกาศได้ครับ แต่ขนาดเขาแบบว่า ขนาดเขาใหญ่กว่ายานเราอีกอะ แล้วยานเราก็เห็นๆเลยว่า กำลังแรงไม่พอจะลากเขากลับฐานแน่นอนครับ เพราะงั้นแล้วเราก็จะพาเขากลับบ้านไปทั้งๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ โอ้ ยาน ยานเล็กเรายังเปิด damp อยู่ เอ่อ ฮึบ เราต้องลงไปปิด damp ยานเราด้วย ปิด damp ปิด thruster เรียบร้อย กลับเข้าไปในยานที่เราจับมาได้ ฮึบ แล้ววันนี้เราก็ mission success ครับ ว้าว ดีใจสุดๆ เราสามารถจับยานเขาได้ลำหนึ่ง ใกล้ถึงยานแล้ว ใกล้ถึงฐานแล้ว เบรก เบรกทำงาน เบรกน้อยมาก เฮ้ย เฮ้ย ยาน ใจเย็น เดี๋ยวก่อน โอ้โห ไม่ โดน โดนยานตัวเองยิง ยาน turret ยาน ยานล็อบเรา ไม่ โอ้โห no ไม่ ยานล็อบ ยานล็อบเห็นลำนี้เป็น enemy อุ้ยใส่ยับเลย โมโหลอยละลิ้ว ไม่ ปลิวไปแล้ว off turret ยานล็อบด่วนๆเลย เออ toggle block off โอเค เฮ้อ และแล้วเราก็กลับมาถึงฐานโดยสวัสดิภาพ การเบรกยานลำนี้ต้องเทคนิคนิดนึงคือต้องบิดเขากลับมาตรงฝั่งที่ thruster เขายังทำงานได้อยู่ อู้เฉียวเฉียวเฉียวเสาไม่เฉียว โชคดีว่า ยานเราต่อมาแข็ง อ่า ถึงฐานจอดสวัสดิภาพ ความเร่งกลับเป็นศูนย์ ศูนย์สนิท เย้ เรียบร้อยครับ ได้ ได้ครับ ได้ยานเข้ามาทีนี้เราปลด เราปลดล็อก เราปลดขาล็อกเข้ากลับมาก่อน เออ ขาล็อก <laughs> Mission Success ครับ ได้ยาน Medical Charter ที่สภาพอาจไม่ค่อยสมบูรณ์มากมาย แต่เราก็ได้ชิ้นส่วนที่เราต้องการค่อนข้างเยอะครับ นั่นก็คือ Thruster Com นั่นเอง เพราะงั้นแล้วมนุษย์ถ้ำจะซ่อมยานเขากลับมาให้อยู่ในสภาพที่สวยสดใหม่ที่สุดก็แล้วกันครับ <laughs> เพื่อนๆ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คลิปหน้าผมก็จะลุยกับสลัดอวกาศหรือเจ้า Faction Space Pirate ที่ยิงเราล่วงจากคลิปก่อนด้วยยานลำนี้ครับ ติดอาวุธเข้าไปเต็มเหนียวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วมนุษย์ถ้ำพักผ่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย